โปเต้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเสนอนะครับ การลงทุนนะครับที่ได้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดนะครับ ลงทุน 60,000 นะครับได้กำไร 600,000 นะครับการลงทุนที่ว่านั้นก็คือการลงทุนในการ Renovate บ้านเก่านั่นเองนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมมีกฎในการ Renovate บ้านนะครับที่เป็น checklist ง่ายๆอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนะครับที่เราจะต้องดูข้อ1นะครับง่ายที่สุดและได้มูลค่าเพิ่มที่สุดก็คือการทาสีนะครับ ผมอยากจะให้เราดูนะครับสีภายนอกบ้าน นะครับของบ้านเป้าหมายของเราที่ Renovate แล้วนะครับกับ ของเพื่อนบ้านเราหลังนู้นละกัน ไอ้รอยดำๆตรงนี้นะครับเป็นรอยน้ำฝนนะครับ เป็นรอยน้ำฝนซึ่งจริงๆแล้วตัวบ้านไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรเลยแค่มันเป็นรอยน้ำที่ ลากผ่านลงมาแล้วก็มีตะไคร่ขึ้นอะไรเท่านั้นเองแต่ว่าเราเปรียบเทียบความรู้สึกสิครับเขาบอกวันนี้คนเราตัดสินใจจากอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล นะครับมูลค่าบ้านสองหลังเนี่ยต่างกันลิบเลยเดี๋ยวเรามาดูที่ประตูรั้วกัน สีอันหนึ่งที่สำคัญก็คือสีของประตูรั้วนะครับอันนี้คือสีที่เรา Renovate ใหม่แล้วนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันสวยยังไงงั้นเรามาดู บ้านที่ ประตูรั้วบ้านนี้มันเคยเป็นแบบ นะครับ แบบนี้เลยนะครับโอ้โหเนี่ยครับสนิมบาน แล้วก็มีร่องรอยประมาณนี้ นะครับ แค่เราทำเรื่องง่ายๆแค่นี้นะครับมูลค่าบ้านเพิ่มขึ้นอีกบานเลย นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยเราเปิดบ้านหลังจาก Renovate เนี่ยแค่ครั้งเดียวลูกค้าตัดสินใจวางเงินเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน นะครับ สิ่งหนึ่งที่บ้านเก่ามักจะมีปัญหาก็คือว่านอกตัวบ้านเนี่ยมันจะเกิดการทรุด นะครับเราลองมาดูตัวอย่างของการทรุดนะครับตัวบ้านเนี่ยเข็มมันจะลงถึงแค่นี้ถูกไหมครับแค่นี้นะแล้วก็เลยจากนั้นมาเนี่ยไม่มีเข็มแล้วนะครับถ้าเกิดการต่อเติมนะครับมันก็จะทรุดแบบนี้ แน่นอนไอ้รอยเนี่ยเดิมนะครับมันกระทบมาถึงบ้านเราด้วยแต่ตอนนี้เราก็เก็บหมดแล้วนะครับแล้วก็ตรงพื้นนะครับ พื้นตรงนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยก็ทรุดจนเป็นโอ้โหยังกับอ่างเลี้ยงปลาเลยทรุดแบบ curve ลงไปเลย นะครับยังกับอ่างปลาคาร์ฟแต่ตอนนี้เราก็ทำใหม่เป็นลานซักล้างที่สวยงามนะครับผมอันนี้ก็คือเรื่องของกฎข้อ2ของเราคือการเก็บรอยแตกร้าว ต่างๆให้ครบนะครับ อย่างที่3นะครับที่เราควรจะดูก็คือเรื่องของสุขภัณฑ์นะครับบ้านเก่าเนี่ยจะมีปัญหาที่ต่อให้ไม่มีคนใช้เนี่ยสุขภัณฑ์มันจะเหลืองและจะดูไม่สะอาดนะครับบางทีตัวบ้านทั้งบ้านอยู่ดีเปิดเข้ามาสุขภัณฑ์แบบสกปรกเนี่ยลูกค้าไม่ชอบเลยนะครับสุขภัณฑ์เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับและสุดท้ายก็คือนะครับเรื่องของน้ำไฟ นะครับ บ้านที่น้ำไฟพร้อมกับน้ำไฟโดนตัดเนี่ยความรู้สึกของลูกค้าเนี่ยต่างกันลิบเลย ก่อนที่บ้านหลังนี้จะ Renovate นะครับเราได้ลองทำการขายอยู่สักระยะหนึ่ง ขายยังไงก็ไม่มีทางขายได้เกิน1.8 ล้านนะครับมีลูกค้าต่อไปถึง1.6 ล้าน 1.5 ล้าน นะครับแต่หลังจากเราลงทุน Renovate บ้านไปเนี่ยด้วยเงินแค่ 65,000 บาทนะครับบ้านหลังนี้ไปขายได้ที่ราคา 2,390,000 บาท นะครับนี่เป็นตัวอย่างการลงทุนง่ายๆนะครับที่แล้วสำหรับใครที่ไม่มีความรู้เรื่องช่างนะครับไม่ต้องกังวล วันนี้ขอเพียงแค่เราลองเรียกช่างขอคำแนะนำ ให้ลองตีราคาดูก่อนว่ามันจะต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ในการทำบ้านหลังนี้ให้มันดูใหม่ขึ้นนะครับช่างจะให้คำแนะนำแล้วก็เสนอราคา ถ้าเห็นว่าคุ้มค่านะครับก็จัดการเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ